เบ็คเนี่ยผมเชียร์มากๆเลยนะให้ลงเล่นในเกมพวกนี้ในลายที่2ในการเล่น press 4-2-2 นั้นมันมีลายแรกคือลายที่เป็นคู่หน้านะอย่างเกมแรกที่เป็นแรชฟอร์ดกับโรนัลโดและลายที่2เป็นบรูโน่กับซานโชใช่ไหมผมอยากให้ดอนนี่ไปเล่นลายที่2ครับไม่อยากให้ไปเล่นลายที่3เพราะว่าความสามารถของดอนนี่เนี่ยมันควรจะไปถูกใช้ในที่ที่มันถูกต้องนะครับเพราะว่าพื้นที่ลายที่3มันเป็นพื้นที่ที่โอเคเขาอาจจะพอเล่นได้ครับในแง่ของการ pressing เขาอาจจะทำได้ดีแต่คงอาจจะไม่ได้ดีเท่าเฟสแม็กโทอันนี้พอเข้าใจได้แต่ผมเชื่อว่าเขาจะดีกว่านี้ถ้าเขาไปอยู่ในลายที่2อย่าให้ผมพูดในช่วง ปัญหาของราล์ฟ รังนิกนะครับนะที่อาจจะต้องพัฒนาขึ้นนะครับในเกมแรกที่เขาทำได้นะครับในเรื่องของ press เนี่ยผมเชื่อว่าการ pressing เนี่ยไม่ใช่ปัญหาละเขาทำได้ดีเกินคาดนะครับทำได้ดีทำได้เร็วกว่าที่คิดเยอะนะครับแต่ว่าพอ press เสร็จแล้ว counter press เสร็จแล้วเนี่ยจังหวะ press เสร็จแล้วทำอะไรต่อตรงเนี้ยเราอาจจะยังไม่ flow นะครับเพราะว่าสถิติที่เราแย่งบอลมาได้12ครั้งแล้วมากที่สุดตั้งแต่ยุคเซอร์เล็กเนี้ยตามหรือว่าจังหวะที่เราผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย77ครั้งอันนี้ไม่ก็มากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับที่ทำได้ในแดนคู่ต่อสู้แต่ว่าเราอาจเปลี่ยนประตูได้แค่ลูกเดียวผมว่าตรงเนี้ยผมว่าตัวที่เป็น key ที่ทำให้ปัญหาตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับนั่นคือดอนนี่ ฟาน เดอเบ็คเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อได้ในจังหวะ transition นะครับในจังหวะที่เขาจะเล่นเพราะเขาเป็นนักเตะที่เล่น support play ได้ดีถ้าเปรียบเทียบความสามารถแต่ละคนเนี่ยผมว่าดอนนี่น่าจะเป็นนักเตะที่เล่น support ได้ดีที่สุดในทีมเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาอยู่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาเนี่ยนะครับเขาเล่นระบบ rotation มาเนี่ยนะครับในการเล่น support play เขาเล่นดีที่สุดแล้วฉะนั้นถ้าเขาไปอยู่ในลายที่2ผมว่าความสามารถตรงนี้เขาจะได้ใช้ได้เต็มที่ในจังหวะที่เรา press ได้แล้วได้บอลมาอยู่ครอบครองบอลแล้วแล้วทำอะไรต่อจังหวะที่เราจะต้องเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยผมว่าตรงนี้ดอนนี่จะช่วยได้และผมจะรอดูว่าพรุ่งนี้ดอนนี่จะทำได้อย่างที่ผมคิดไหมเพราะว่าอาจจะเป็นตัว key ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเพราะว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองในเกมที่แล้วนะครับเป็นตัวนักเตะที่จ่ายบอล key pass ดีนะครับนะแต่ว่าในจังหวะที่ต้องมาเล่นระบบ Gegen เนี่ยพอตัดได้เสร็จปุ๊บแล้วบอลจากบรูโน่ที่ไปส่งไปข้างหน้าเนี่ยบางทีอาจจะออกบอลเร็วเกินไปหรือว่าอาจบอลขาดเป็นเกินบางทีจ่ายเสียเยอะเกินไปหน่อยมันอาจจะต้องการใครบางคนที่ เล่น combination ในจังหวะที่เล่นร่วมกับเพื่อนอ่ะพอตัดได้เสร็จแล้วทำชิ่ง 1-2 เข้าไปในกรอบเขตโทษอะไรมากกว่าหรือเปล่าอันเนี้ยผมอยากรอดอนนี่มากๆเพราะว่าไม่แน่นะครับมันฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนบางทีนักเตะบางคนเนี่ยอาจจะเหมาะกับอีกแผนหนึ่งบางคนอาจจะคลิกกับอีกแผนหนึ่งมากกว่าซึ่งมันเป็นไปได้เหมือนกันที่ดอนนี่อาจจะคลิกระบบเกเก้นมากกว่าบรูโน่ก็ได้นะครับมันก็ไม่แน่อันนี้ผมเชื่อว่าลายที่2เนี่ยมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงว่าเป็นจาดอนซันโชบรูโน่เฟอร์นันเดสหรือลินการ์ดหรือเดอะเบคเองเนี่ยที่ผมว่าจะต้องแย่งกันถ้าดอนนี่จะต้องไปแย่งตำแหน่งใครเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสของเขานะครับในยุคของราล์ฟ รังนิกและกันที่จะมาแย่งในลาย2นะครับลาย3เนี่ยผมว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่คนที่ เขา press ได้ดีที่เป็นสายพลังงานดีกว่าเราเอาจุดแข็งของดอนนี่ไปใช้ในถูกพื้นที่ดีกว่าผมเชื่อว่าทีมเราจะได้ประโยชน์ตรงนี้มากกว่าครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะครับแล้วก็นักเตะหลายๆคนอย่างดีเนสันเนี่ยโอเคก็ได้กลับมาบ้างนะครับนะอย่างที่พี่อ้นบอกนะอยากผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าพอเป็นบิสก้าเป็นลูกชอเนี่ยถ้ามาเล่นระบบของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าดาโลหรือไม่ดีเท่าเตเลสหรืออาจจะดียกระดับขึ้นมาอีกก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากรู้ผมเชื่อเด็กผีทุกคนอยากรู้นะครับว่านักเตะคนที่ไม่ได้ลงในเกมแรกที่เจอพาเลซเนี่ยมาลงในเกมพวกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับคือมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นว่าเขาจะเล่นได้ไหมนะครับในระบบการเล่นของราล์ฟ รังนิกว่าจะเป็นปอป็อกบาซึ่งโอเคยังลงไม่ได้หรอกนะครับหรืออองโตนี่มาซิยาวเองเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าพอมาอยู่ ในรูปแบบเกเก้นเนี่ยมันจะต้องปรับตัวยังไงวะมันจะต้องเค้นฟอร์มตัวเองมันยังไงในการที่จะเล่นระบบนี้ให้ได้ผมอยากเห็นเหมือนกันว่า react ของเขาอาจจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอองโตนี่มาซิยาวมันอาจจะมีใครดีขึ้นใหม่ก็ได้หรือว่าจะ คนที่ลงในเกมแรกดีกว่าอันนี้ก็เราจะได้เปรียบเทียบกันนะครับมันก็เป็นประโยชน์นะครับในการแข่งขันนะครับในของทีมเราตอนนี้นะครับ ส่วนเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าใช่ไหมครับ เจอกับ สตีเวนเจอราร์ดใช่ไหม <laughs> ซึ่งเจอราร์ดทำสถิติดีนะครับซึ่งแปลว่าเขาน่าจะชนะ3เลยใช่ไหมแล้วก็แพ้1ป่ะเอ้ยชนะ2เนี่ยใช่ป่ะชนะ2เบอร์1แพ้1ป่ะผมไม่แน่ใจแต่เกมล่าสุดคือชนะเลสเตอร์มา ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเจอราร์ดเองเป็นคือผู้ตอนที่เขาอยู่ลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เป็นนักเตะเป็นกัปตันทีมเป็นนักเตะที่ปลุกเร้าทีมได้ดีอยู่แล้วนะครับพอมาเป็นผู้จัดการทีมเขาก็ปลุกเร้าได้ดีเหมือนกันฉะนั้นก็ผมว่าเป็นเกมที่สนุกนะแต่ว่ามันก็ตอบยากเหมือนกันว่า เราจะเหนือกว่าเยอะไหมหรือว่าอะไรยังไงผมว่ามันต้องดูเป็นแมตช์ต่อแมตช์ไปเลยอะนะครับแต่สิ่งที่ผมชื่นชมราล์ฟ รังนิกคือเขาเริ่มต้นได้เร็วมากนะครับกับการแค่ซ้อม session เดียวนะครับ มันคือเร็วมากจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงว่ามันเร็วขนาดนี้นะครับ ในการสมดุลที่โอเล่ทำไม่ได้ในฤดูกาลนี้ในการที่คุณต้องมีโรนัลโด้แล้วคุณต้องชนะ นะครับในแง่วิธีการของโอเล่มันไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าในแง่ของวิธีการมันอาจจะไม่เหมาะกับโรนัลโด้แค่นั้นเองที่สมดุลเขาหาไม่ได้แต่วิธีการของราล์ฟ รังนิกมันอาจจะเหมาะกับโรนัลโด้ซึ่งอย่างที่พี่อ้ำบอกในช่วงต้นไลฟ์นะครับว่าการเล่น pressing ของราล์ฟ รังนิกมันต่างจากโอเล่ เพราะว่าตัวที่ขึ้นไป press หรือว่าตัวที่ขึ้นไป cover ในยุคโอเล่มันน้อยครับที่ขึ้นไป cover โรนัลโด้เพราะว่าวิธีการของโอเล่คืออะไร press แดนบนไม่ได้ press ไม่จนกูถอยมา compact เลยเพื่อที่รอขุดบ่อล่อปลาแล้วรอเล่น quick transition fast attack เล่นหลังลายคู่ต่อสู้อันนี้คือวิธีการโอเล่แต่ของราล์ฟ รังนิกมันไม่ใช่แบบนั้นราล์ฟ รังนิกคืออะไรราล์ฟ รังนิกคือกูจะเอาตายแม่งในพื้นที่คู่ต่อสู้เลยกูจะบีบกูจะเอาบอลแม่งในพื้นที่คู่ต่อสู้แล้วกูจะเล่นตรงนั้นเลยในพื้นที่คู่ต่อสู้เลยอันนี้คือวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างปรัชญาราล์ฟ รังนิกผมบอกช่วงต้นไลฟ์ว่าเขาต้องการให้บอลอยู่ห่างจากประตูมากที่สุดและต้องการให้บอลมาอยู่ในแดนของคู่ต่อสู้คือเขาต้องการเป็นคน control เกมทั้งหมดไม่ว่าเป็นจังหวะมีบอลหรือไม่มีบอลอันนี้คือปรัชญาของราล์ฟ รังนิกซึ่ง มันอาจจะเหมาะกับโรนัลโดมากกว่านะครับและมันอาจจะเป็นสมดุลที่โรนัลโดเล่นได้แต่สิ่งที่โอเล่ทำใน3ปีที่ผ่านมาทำให้โรนัลโดเล่นไม่ได้และทีมมันก็อิเหละเคขะอย่างที่เห็นนะครับประมาณนี้นะครับผม